<laughs> ซีดเลย กดแล้วใช่ไหมนะ
กดแล้วค่ะ
<laughs> พอเขี่ยถึงซีด อืม แค่นี้เองมันก็ออกแล้ว ดูดิ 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 ทั้งหนังทั้งเล็บเลย ทั้งหนังทั้งเล็บเลย อืม ดู ดูหนัง เนี่ยมันปวดตรงนี้แหละ จะได้เห็นก็ตอนนี้เลยใช่ไหม <laughs> ดูดิหนังมันก้อนๆเลย เบาเลยใช่ไหม มาใกล้ๆอีกนิดนึง นั่นแหละ นั่นแหละ อือหือ แม่เจ้า แข็ง แข็ง ดูดิ ความแข็งของมัน
พอมากดดูอีกทีอ้าวเจอแต่นมแม่ค้า
อืม <laughs>
ไม่เจอทุกคน
ไม่ได้เจอเล็บขบใช่ไหม ดูหนังดิ ดูหนัง หนังมันม้วนอยู่ข้างใน โบ๊เลยอ่ะ มันจิกเข้าไปในเนื้อ น้อยเบาแล้วเนาะ ดึงเด้อ เดี๋ยวเขี่ยดูอีกนิดนึง
วันนี้แบงค์พันปลิวไหลเบา
ถ้าได้ออกจากบ้านไม่ต้องห่วงค่ะ ดูอะ ความมัน ความเล็บมันจิกดู พอดึงเล็บออกมา หืม ดู หืม สะใจ ดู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 หนัง ดูหนัง อือหือ อือหือ <laughs> ลุ้นหนังตัวเอง เบาไหมคะเนี่ย?